ตามหา หลงแล้วหลงอีกถามหลายรอบมากแต่อยู่ติดถนนแล้วก็ ทางมาก็ไม่ได้ลำบากเลยสะดวกแล้วก็บอกได้เลยว่าชื่นชอบกับตรงนี้มากสวยนี่เป็นผ้ายกลายโบราณใช้เวลาทำค่อนข้างนานอันนี้หลาละ 1,200 ใครสนใจก็มาที่นี่เลยศูนย์เรียนรู้บ้านทอผ้ายกนครเนี่ยบ้านมะม่วงปลายแขน ชื่อมะม่วงปลายแขนก็นึกว่าที่นี่ขายมะม่วงไม่ใช่นะคะขายผ้าค่ะ อันเนี้ยใช้ทอมืออย่างเงี้ยเหรอทอเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็น
นี่แบบนี้
ทอ
สอดทีละเส้นยกแล้วก็
กลุ่มทอผ้ามะม่วงปลายแขน
ตอนนี้จะมีอยู่3 คนแล้ว
กลุ่มกับกลุ่ม แล้วถามคนเนี่ยนะถามขนาดคนนครยังไม่ค่อยรู้เลยเมื่อกี้ถามคนบ้านคีรีวงศ์ก็ไม่รู้ไงก็ต้องดูมันจาก Google เนี่ยดูมาจากเน็ตเนี่ย
คีรีวงศ์เขาจะมาเอาผ้าไปขายเลยนะเมื่อก่อน
อ๋อเหรอ
เป็น กลุ่มของที่เรื่อย
มะม่วงปลายแขนจังหวัดนครศรีธรรมราชเดินทางจากชัยภูมิเป็นพันกิโลเพื่อจะมาดูงานที่นี่แล้วก็ประทับใจเห็นน้องแพนเค้กอายุ10 ปีเองนะคะก็ ทอผ้าเราต้องการเยาวชนรุ่นนี้ทอผ้า สืบทอดของโบราณให้มีอยู่สุดยอดวันนี้บอกว่าทอไปได้4 ผืนตัดแล้วมีรายได้แล้วเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งใส่เก็บใส่กระปุกไว้เยอะเปล่าเนี่ย ไม่ยอมบอกเดือนได้เท่าไหร่ประมาณ หรือแม่เก็บหมด ฮะหรือแม่เก็บหมดได้ไหมมีรายได้ไหม ดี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 ชอบใจศิวารินเหล่าสินชัย เคยเป็นพิธีกรแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่วันนี้ตั้งใจเดินทางจากชัยภูมิมาเที่ยวนครแล้วก็แวะที่บ้านมะม่วงปลายแขนเมื่อกี้บอกแล้วว่าแค่ได้ยินชื่อมะม่วงปลายแขนก็รู้สึกว่า อยากต้องนึกว่านึกขนมแต่ไม่ใช่ค่ะผิดคาดเป็นที่ทอผ้านะคะมาชื่นชมแล้วก็เมื่อกี้มีเด็กน้อยนะคะทำแล้วก็ยังสืบทอดอยู่ซึ่งเป็นของโบราณที่หายากอันนี้เป็นชุมชนแรกๆเป็นผ้าที่ มีกลุ่มรุ่นแรกทอกันมาหลายรุ่นสืบทอดกันอยู่ก็ต้องขอบคุณเนาะที่ยังช่วยกันดำรงไว้เลยเนี่ย ลายนี้ยากนะดูท่าทางลายยากอันนี้ผืนหลาละเท่าไหร่
2,500
2,500 ผืนหนึ่งใช้2หลาพนุ่มเนาะก็ 5,000 แต่ว่าก็ให้คุ้มหน่อยเนาะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งจะได้
ถุง
ถุงหนึ่งอ๋อ5,000เนาะ <laughs> แต่ทั่วไปก็คือที่ทอได้เยอะๆเนี่ย
จ้ะ
ก็คือได้วันละ4หลา
สี่ลา
หลาละ350 ก็วันพันละบาทพันกว่าบาทก็หมายถึงว่าก็ยังแบ่งก็ยังมีเหลือนั่นหักค่า
จ้ะ ยังมีเก็บอยู่บ้าง
ใช่ อย่างนี้ค่อยคุ้มหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้คนเวลาคนจะอยากจะได้เนี่ยคนก็ไม่รอแล้วบางทีเห็นก็อยากได้เลยเนาะได้
จ้ะ
อ๋อโอเคเนี่ยจะทอผ้ายกเมืองนครเป็นของดีของเมืองนครได้ที่ระลึกชิ้นหนึ่งแล้ว นี่น้ำมันเป็นน้ำมันสมุนไพรทา